เอาไปคืนแล้วผมก็ไปมันเอาแต่มันก่อนไว้วันมันเห็นปวด
ขึ้นนี้นะพี่ ต้องขึ้นขึ้นนี่นะแมน
เฝ้าไปแล่นลงเขาให้
มันมีความสุขแบบไหนบ้าง
ภาษาโอ้ยดำแล้วแล้วจังมา
ไม่คิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไรมาก
บ้านมันเก็บไป
มีที่ให้นอน
โอ้ก็ตวงก็ตวงเลยนั่น
เป็นบรรยากาศ
มาอยู่หลังบ้าน ของเจ้าคนหนึ่งครับ โอ้
ปกติตอนนี้มียุงอยู่ด้วยเนี่ย มีแล้วเจาะหลังพี่จนนี่เป็นพุ่นเลย
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี ทุกท่านมาชมบรรยากาศเกี่ยวข้าวอยู่นาดงหนองมะกอกนะครับ ครับตอนนี้ก็นายก็มาแล้วครับ รถเกี่ยวก็ขับเข้ามาแล้วนะครับ ครับที่เกี่ยวก่อนนาสิบสองไร่นาติดบ้านเนาะครับ มี เอฟ ซี ถามว่าได้เยอะเท่าไหร่เนาะครับ ก็ได้ประมาณเกือบสี่สิบปุ๋ยครับ นาแปลงอยู่บ้านประมาณห้าไร่ครับ ก็แต่ก่อนมันหกไร่นะครับ ขุดสระด้วยถมที่ด้วยก็เหลืออยู่ประมาณห้าไร่นะครับ ก็ข้าวอยู่นั้นใส่ข้าวมะลิขาวครับ แต่อยู่นาดงหนองมะกอกนี่เป็นมะลิแดงครับ ครับยังไงก็ติดตามชมบรรยากาศต่อไปครับ ครับตอนนี้รถนายก็มาแล้วนะครับ ทางเข้ามานี่ยากมากเลยครับ แต่ก็ดีนะครับ ช่วงนี้ดินมันแข็งครับตรงเลยนายตรงตรงตรงเขาไม่ยากปะ
บอ ก็ติดตรงนั่นแหละตรงที่ออกป้าน่ะเครือใหม่ทั้งเขาวันทั้งเอียง
ครับตอนนี้นายก็มาถึงแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็มาขนข้าวให้เด่น ข้าวกรอบเลย
กรอบแล้วครับ
กรอบแล้วพอดีตาก
อืม
มือสองมือเก็บขึ้นเหล่าได้เลย บ่ยากเลย
ครับตอนนี้รถเกี่ยวก็มาถึงแล้วนะครับ ครับ เกี่ยวข้าวนาดงหนองมะกอกนะครับ เสร็จไปบิ้งหนึ่งแล้วครับเหลือบิ้งใหญ่บิ้งเดียวครับ ตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จแล้วนะครับ คอยดูจะได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ทางเนี่ยหลังรถถูกล้อเลย ฮะ หมดแล้วแค่นี้แหละ นี่ครับ เหลืออีกนิดเดียวครับเต็มอุ้มแล้วครับ <laughs> เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ นาสามไร่ได้อุ้มหนึ่งครับ <laughs> นี่ครับ อุ้มหนึ่งพอดีครับ
เป็นงามขนาดเลย
<laughs> ว่า นี่ครับ อุ้มหนึ่งครับ <laughs> นาสามไร่ครับ
พอดีเลยเนาะ
อืม นี่ก็เสร็จแล้วครับ สบายตัวแล้ว
ก็ประมาณตันหนึ่งครับ
อืม
ประมาณตัน
ประมาณตัน
เพราะว่าถ้าเป็นข้าวสดนะถ้าข้าวแห้งก็ น่าจะอยู่ประมาณตันพอดี มาครับทุกท่าน กินย่างหมูด้วยกันครับ
มาครับเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วครับ
อืมก็โล่งใจไปอีกเปาะหนึ่ง
สบายตัวแล้วครับทีนี้เที่ยวสนุกแล้วครับ
<laughs> ทีนี้ก็ไปเดินป่านอนป่าทางไหนก็ ไม่ต้องกังวลแล้ว เสร็จแล้ว
โอ้หินเลยนะ
เป็นยังดอก อืม เปรี้ยวๆ อืมอืมได้ยกรสชาติ ซุกเลยตัวนี้ อืมกินได้อยู่ กี่เท่าก็กินได้เยอะแหละ โอ้ พริกนี่เผ็ดเลย
เผ็ดป่ะ
อืม อันตอนนี้แซ่บ โอ้เผ็ดเลยใจดีเลยพริกนี่ เดี๋ยวพวกเราก็จะกลับบ้านแล้วครับ เอาข้าวไปตาก
นึกว่าจะไปเสร็จไวเนาะครับ
อืมคิดว่าแต่จะค่ำไม่แน่อาจจะพรุ่งนี้เช้าจะได้กลับบ้าน
เพราะ
อันนี้
ไม่ค่อยมั่นใจรถเท่าไหร่ครับ
อืม
สายเลื่อนครับ
มาเตรียมกับข้าวจะมาทำกับข้าวกินตอนเย็น พอดีเกี่ยวเสร็จไวก็เลย เป็นกับแก้มไปเลย อืมแซ่บ
ตอนนี้พวกเราก็กลับบ้านแล้วนะครับ ก็จะเอาข้าวไปตากนะครับ ทางผ่าดงเล็กก็ทางก็จะลำบากหน่อยนะครับ นี่นะครับทางผ่าดงเล็กมาก็เจอทุ่งนานะครับ แต่เขาก็เกี่ยวเสร็จแล้วครับ รถเกี่ยวก็มีมาอีกคันแล้วครับ ตอนนี้เจ้าของนาเขาก็จอดรถ จะแคบๆหน่อยนะครับ คอยดูนายจะมาได้เปล่าครับ ก็หลังจากเมื่อวานที่ไปเกี่ยวข้าวอยู่นาดงหนองมะกอกนะครับ ก็ตอนนี้ก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาตากแล้วครับ ก็ อยู่นาดงหนองมะกอกก็นาสามไร่นะครับ ใส่มะลิแดงก็ได้อุ้มหนึ่งพอดีครับ อยู่นาสิบสองไร่ ที่ผมทำ อยู่สิบสองไร่นะครับ แต่ผมทำจริงๆมันหกไร่ครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นของน้าทำนะครับ ก็ หกไร่ก็ได้ สองอุ้มครับ ก็ได้ข้าว สามสิบแปดถุงปุ๋ยครับ ครับยังไงก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับ เมื่อวานไม่ได้อัปเดตต่อเนื่องนะครับ ก็มัวแต่เอาข้าวลงด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลา ได้ถ่ายทำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ สิ้นสุด การทำนาแล้วนะครับ ก็จบฤดูกาล การเกี่ยวข้าว แล้วก็จบฤดูกาลนอนก็นอนเฝ้าข้าวอยู่นาดงหนองมะกอกแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะ ไปทางไหนก็สะดวกแล้วนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขครับ คิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลา เอฟ ซี แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ